สุกแล้วปลาแดกอะ ปลาร้าน่ะสุกแล้วเด้
โอ้
ลองเบิ่งอีกคำเดียวติดใจเลย
อืม
มันเพราะมันบ่กินมันบ่กินปลาร้าติ
ชิมเบิ่ง
หน้าที่ทหารเฮ็ดจั่งใดเอา
บ่เคยกินเลย
กินแต่น้ำ
มันจะกินหยัง
เอา
กินแต่ปลาแดกน้ำ เอาชิมเอาปะ
เอา คำเดียวเดี๋ยวสิฮู้ว่ามันอร่อย
เอา
โอ้ย
มันนี่หากมันนี่หาก
เดี๋ยว
ฮู้บ่ แซ่บกว่าลาบงัวอีก
เสียชาติเกิดแล้ว แต่กี้นี่ยังดีนะลูกไอ้พงยังคนใหญ่เลย
ออม
อืมบอมเฮ็ดงานเลยเฮ็ดงานไม่ว่างเหรอ
บ่กินบ่กินปลาแดก
อืม สิเฮ็ดโอเนาะผมผมมากินเขาวกับไอ้โผ กับพี่นางอะ มีแต่ปลาแดกนั่นน่ะเหลือแต่ปลาแดกอะฮะกิน
บ่มีแนวกิน
อืมมันเห็นมันคือว่าสิแซ่บนะมันก็กินผมก็ตัวกินเนาะอืมหวานยังอยู่เลย
เห็นเขากินติ ก็เลยกินนะ
ปลาแดกตับมันบ่กิน
มันแซ่บซั่นบ่น้ำมัน เอาคือบ่เอาน้ำตักน้ำมันมาอีกมีน้ำมัน
ปลาแดกตับมันบ่กินแต่ถ้าส้มตำมันกินหรือแกงมันกิน
อืม ก็คือกันแล้วแหละกวน
ให้ซิมแกง ให้ซิมแกง แซ่บไปปั่นใส่ปลาแดกเยอะหน่อยแม่
<laughs>
เห็นเนาะ
คือแม่ใหญ่แม่ใหญ่เป็นดวงดวงล้าน บ่กินปลากระป๋อง ป้านางว่ามีแต่ปลากระป๋อง ก็หัดกินเบิ่งเป็นหยังเนาะก็บ่มีหยังกินเนาะมีแต่ปลากระป๋องอย่างเดียวเนาะ
อืม
เฮาขึ้นมาจากเอาหุ่นน่ะหุ่นข้าวโพดน่ะ เขาเขาเจ้ากินน่ะเฮาสิกินหยังอ่ะมีแต่ข้าวเหนียว ก็เลยกิน
แซ่บบ่
กินที่แรกมันก็ผะอืดผะอมมันแหละ
มันบ่ทันได้เคยอดอยาก
บัดนี้เอาไปเอามาก็กินได้ ทั้งๆที่บ่เคยคิดว่าสิกินปลากระป๋อง แต่ก่อนนี่มันขี้เดียดนี่เนาะเทออกเป็นน้ำแดงๆ บัดนี้ก็บ่ตั้งไฟเด้บ้านเฮากินน่ะแต่ก่อนน่ะ
เปิดแล้วกินเลย
แม่น กลับไปไอ้ไปตลาดอีแม่ให้ไปตลาด ไปกับหมวดสาวพ่วง แล้วก็ เฒ่าแม่ใหญ่ม่นนี่แหละผู้หนึ่งเพิ่นเป็นสาวเนาะเฮาเป็นเด็กน้อย ย่างไปขึ้นรถบ้านหัวนาค่ำแม่นบ่ล่ะ ไปขึ้นรถสองแถวไปสตึก แต่กี้มันก็มีโคกผีปลอกเนาะย่างผ่านโคกผีปลอดมันมีต้นไอ้ต้นพิมานต้นหนึ่งอยู่ติดถนน ขากลับมันบ่ได้กินข้าวแม่นบ่ห่อข้าวไปนำไปตลาดห่อข้าวไปนำเด้แต่ก่อน เพิ่นซื้อปลาทูเข่งหนึ่งอะ มานั่งกินข้าวอยู่ข้างถนนน่ะ ปลาทูดิบๆเฮานี่แหละปลาทูในเข่งนี่แหละ
อืม
เอาแต่กี้เนาะ
อู้หนึ่ง
แล้วหนึ่งนั่นน่ะ
เออ
หนึ่งมาแล้ว
ซื้อมาจากตลาดสิสิมาบ้านมาลงรถก็มานั่งกินข้าวอยู่ข้างทางข้าวห่อไปนำ แซ่บแซ่บแซ่บ กินข้าวกับปลาทู กินแล้วบ่มีน้ำกินไปขอน้ำกินอยู่วัดบ้านหัวนาค่ำ
เอามันคือคนละฝั่งบัดบัดหัวค่ำอยู่ฝั่ง
เอาเฮาก็ย่างข้ามไปไง ย่างข้ามไปวัดเพิ่นน่ะไปขอกินน้ำเพิ่น น้ำก็เป็นน้ำขอดหม้อแองมันบ่มีเนี่ยแต่กี้มันมีแต่หม้อแองเนาะ หม้อแองแล้วก็บวยอ่ะนะ
ลงรถ ลงรถอยู่หน้าวัด
ต้องรถอยู่ทางใหญ่เฮานี่แหละทางซุมื้อนี่แหละ กินข้าว
วัดมันก็ติดถนนใหญ่เลย
กินข้าวอยู่ฝั่งบ้านเนาะบ้านโนนกล้วย อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ข้ามถนนไป ไปขอกินน้ำอยู่วัด ข้างนอกมันบ่มีเฮียนคนในแต่ก่อนน่ะ
วัดมันอยู่ติดถนนนี่เด้อต้น
เลยไปร้อยเมตรนี่ล่ะห่างจากถนนน่ะ
นั่นแหละ แถวนี้ข้างข้างถนนบ่มีบ้านคนในแต่ก่อนน่ะบ้านโนนกล้วยก็มีสองสามหลังเด้ แต่กี้บ่มีบ้านคนเด้ ถนนก็บ่มีเด้เข้าบ้านโนนกล้วยแต่ก่อนน่ะ เป็นคันแท่นา